เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่ารักมากๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวชิปปี้ ศิรินทร์และพระเอกหนุ่มเพื่อนคณินล่าสุดในอินสตาแกรมของชิปปี้ได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Bear with me here งานนี้พระเอกหนุ่มคู่จิ้นได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเกินปุยมุ้ย ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันรัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า หมายถึงน่ารักเกินปุยมุ้ยใช่ไหมคะ น่ารักใช่ไหมคะพี่เพื่อน เซ็กซี่เกินปุยมุ้ย แอบหวงใช่ไหมพี่เพื่อน